ครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องไร่เจ้านายครับผมมื้อนี้เอารถน้อยมาปั่นนาครับ รถใหญ่ลงบ่ได้รถใหญ่ติด เอา สมน้อยมาปั่นครับมื้อนี้ นาดินทรายครับ เล็กพริกขี้หนู น้ำมัน200ได้มื้อละ15ไร่ครับ ประหยัดสุดๆ ปั่นกับซ้ำรถง่ายแล้วครับแตกดินแตกดีครับ มื้อนี้โตครับกิกี้ ละเอียดกิ๊บ ฝากกดติดตามช่องอันเล็กน้อยของผมในเด้อครับเด้อช่องสางไม้ น้ำมัน200ปั้นได้เบิดมือครับ ประหยัดสุดๆ B2740S คูโบต้า